<Huh? S 2> ยูมุมนั้นแบงเบงตอนนี้พี่ดิวก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้มาอัปเดตบ้านปลาไข่วันนี้ต้องต้องลาจากพี่สาวหกวันก่อนที่จะมาบุญน้องไฟวันนี้ให้พี่กอบรีแอคดึกว่าเป็นไงพี่กอบบ้านนะคะบ้านปลาไข่เป็นไรห,หลังใหญ่มากเลยคะ่ะเนาะใช่เราเห็นในรูปหลังเลยเ,เองเองใช่ต้องสูงมากเลยเนี่ยนี่ครับทุกคน ขันเห็นหลังค้าสูงซ้ำมันหลังนี่เลยเออปืดหลังใหไงนะพ่อเน,อนยายะใหญ่บ่พ่อให่แต่ก็จสุดแต่เพียจะ่วยแบบนี้เด้ฝีมือเก่าคนเก่าคนเดิมแต่ไม่เก่าแต่บึกดำบันนี่นายกเนใหม่นี้เดอคนนีคนมีฝีมือตัวบึกน อัปเดตครับก่อนที่พี่ดีวจะกลับกรุงเทพนะครับทุกคนนี่เก็บความประทับใจไว้มื่อนนี้ที่หล่อพอถืมั่วไปพอว่านคนตั้งเสาไห แบงกันกินเดอ้อแล้วกินแรงนี่มีปลาแดกบองมีบังงอกพี่น้องมีผสมปลาแดกบองพูดแล้วกระปุกพอดีนี่ครับผมไม่ด๋อยปลาแดกบองกินก็ขอนิ่งขอนท้อนแบงกันเด้อพอเด้ออยากกินน้ำกันได้ยินงงปลาไทยบอกว่าลังมือกินบักม่วงนี่บักม่วง <c oughs> ใครกินเขาตั้งกับบักม่วงเนี่ยสร้างกินบักม่วง <c oughs> แต่ว่ามีเสียงน้าอยู่นี่ก็คือนี่แล้ว แต่เราวังได้เลยพ่อเนี่ยยานมันคือหัววาดมันวาดกระตำแล้วเออย้ำย่างม,มาเดี๋ยวมันตำหาเนี้อมาฮ้องไวเย็เยบกระเป๋ากลับแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราเจอกันนะครับที่่24นะครับผาแดงที่พลทองนะครับทุกคนเจอกันที่สนามบิน ไมย่อย่างนี้ทีได้ย่แววะมันดูมากจนีนตลอดเ่นได้ดเลเอาข่าให้รูกพ่อแดงแดงก่อนาับัห้เินได้ยี่สิบสี่หลัสิม้เหียดันนี้ยีบไปตางไหนแต่นม่จะคนเก่งเจ้าคนหน้าคนเลยจำได้จำดีแน่อายุเ่าว่าละาตเต่า่ตตรงเข่าจะเกี่ยเแไเออสยยตลอดใจนี่ล่ะ คนคุมงานทุกอย่างทุกคนนี่แหละเดี๋ยวจะจัดเต็มให้แบบแม็กเดียวจะสืบไพ่เซอร์ไพสางทีมช่างครั้งเดียวนะครับทุกคนนี่แหละก็ฝากฝังไว้พี่น้องแต่ดีที่ไหนนี่แหละคุณใต้ดิวันแต่ดีแค่แต่เแต่ว่าคุณใต้จังไก่แท้ปีนี่จะกลับแล้วจะกลับแล้วเอดภัอเดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าโอเคโอเค กรกใจจนเนี่ยเจาเป็นเจาะก็แมคนตลอดใจเจอใจหนายจะเป็นไฟหน้าก็มีแม่ไข่ปลาไหลเออแฮปปี้พี่น้องหลานม้ากับสมกเจ้าพี่น้องคือถ้าพี่ดิวกลับบ้านมาทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่ามาบ่อยมากเดือนหนึ่งประมาณสิบครั้งเพราะว่าก็อยากดูแลแม่ป้าให้เต็มที่ที่สุดนะครับก็จะเห็นพี่ดิวทุกเดือนนะครับที่ร้อยเอ็ดอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินนะครับก็ขอให้ทุกคน แฮปปี้มีความสุขร่ำรวยนะป้าไข่เนาะเชิญกันนร่ำรวยสุขใหม่ไปบายแม่ไปบายขออภายขอดภัยค่ะดูแลกินข่าวหลายๆเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้แม่กับป้าไข่เผื่อถ้ามีป้าไหลเดี๋ยวไปขึ้นบ้านใหม่นะคะที่กรุงเทพบ้านเสร็จแล้วเจอกันเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะต้องบินนะแข้งสามสาวเนี่ยต้องบินนะโอเคบอสเจอกาขอขอคำวยพนะเิญเด้อ เดิมเดินกันลอดเออทำบ้านใช่ลยคุณจะโชว์บีตลอดปีตลอดไปค่ะสาธุสาธุเช่นตังตังตบ้านเละคะกระหักเครื่อเก้าอ่แม่เขาสายตายคิดพอดเนี่ยคิพอดลูกนะสบายใจเออแต่แม่เรียกเขาน่ารักอย่างหนึ่งคือตั้งแต่มาทำบ้านอย่างเงี้ยแม่จะถามว่าทุกวันนี้ลูกมีเงินไหมมีเงินใส่บนหลวงสิแม่จริงแม่เรียกถามพี่ดิวแบบ ราะว่าเรา,เราใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดามากเราไม่เวิร์เหมือนแต่ก่อนไงแต่ก่อนูอใส่ทองใส่อะไรเต็มเนื้อเต็มตัวทุกวันนี้แม่ก็แบบโอเคไม่รูกทุกวันนี้แบบโอเคแต่ดิวไม่อยากทําอะไรให้มันดูดูมไม่น่ารักหรือแบบว่าเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยู่แบบนา่นารักนา่กนารักแบบนี้มีเงินจิดบัญชีสองร้อยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยไดค่ะนะครับบายบายเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันวันขึ้นบ้านใหม่เด้อ